มาเบิ่งดอกเข็มสีขาว บ่แม่นดอกกาเหล้า ดอกเข็มเด้อค่ะ สีขาว มาเด้อพี่น้อง ดอกเข็มสีขาว บ่แม่นดอกกาเหล้า ดอกเข็มเด้อค่ะ หัวใจสลาย ว่าทำคลิปไปไม่มีไผเบิ่ง ถ่ายมากระเตอกระเติง พากันมาเบิ่งหัวใจข้อยเป็นแผล ถ่ายจนลมนี่มันก็สะบัดสะบอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หัวใจ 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 หัวใจเป็นแผล หัวใจละของน้องข้อยเป็นแผล ทำคลิปไปก็ไม่มีใครแล หัวใจเป็นแผลบ่มีไผเบิ่ง หัวใจละข้อยมีหลายห้อง ขีดไว้เป็นห้องเป็นห้อง แล้วไผจะมาเบิ่ง งามบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มันถ่ายวิดีโอ บ่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้อง บางทีพากย์จนจบบ่ได้ถ่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าซั่น ลาวว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าซั่นค่ะ นี่นะคะ ลิอย่างนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าลินะคะ
ยายจะสอนหนู
หนูจะสอน มา มา
โอ้ย นางจะพา
เนี่ย มันจะลิให้ดูเนี่ย
ให้นางจะสอนไง
เอา ใส่แว่นตามาเห็นหยังบ่ใส่
เจ็บตา
มาเด้อพี่น้อง มาเก็บบักขามหน่อย หล่นนิดหล่นหน่อย คันนั่งบอกว่านั่งมันก็เห็น คันบ่นั่งมันบ่เห็น ก็ยังว่า ห้วย
บ่อยากนั่ง
เสื้อข่อยนี่นะ น่ะ เต็มอยู่หน่อยอะหน่อย มันเบิ่งนะพี่น้อง ยาระบายพี่น้อง ตาบ่เห็นมันก็ใส่ตา <laughs> ตาบ่เอามานำใส่บ่ ตาบ่เห็น ไปหาใส่น้อง แต่ก่อนสมัยก่อนเอาไปตำใส่ปูพี่น้อง แต่ก่อนตำใส่ปูอ่อน เดี๋ยวนี้บ่ตำเขาแล้วล่ะ เลยตวนเขา เออ ไม่นี่ไม่ตำแล้วค่ะ จะไปกินกับแจ่ว
มาเด้อค่ะเด้อ
บวชเป็นพระ ไม่อยากกินแกงปลา อยากกินแต่แจ่ว มันหลายหลายจักเสี่ยวแนวใดเนาะ มันหลาย เออ ขนาดยายป้อมเก็บยังนั่งก็ยังเห็นอยู่นี่พี่น้อง ว่าเธอนั่งลองเบิ่งดู นั่งคันนั่งมันหลายเถอะเด้นี่ ปานเก็บยังเอาโลดบัดนี้
นั่งก็นั่ง
จักสิไปหาเก็บ จักสิ ป้าเธอพี่นะ กองเอเล่อยู่พี่นะ มีแต่อันงามๆพี่นะ เอ้ย น้อยๆ ตำใส่อีปูพี่น้องเอ้ย ยำกรอบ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  คืนฮอดสมัยตอนเป็นสาวครั้งแรกเลยค่ะ เป็นสาวครั้งที่สองไม่เท่าไหร่ แต่สาวครั้งแรกนี่มัน ถ้าอย่างนี้นะ โอ้ย น้ำลายไหลอะ ตอนนี้น้ำลายไหล ไม่ใช่น้ำลายไหลแล้ว เออ นั่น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  นั่นแหละอยู่ตรงเจ้านั่นแหละ เออ เก็บเอา มา ข่อยก็บ่ได้ย้าน เพราะว่าข่อยอยากได้คอนเทนต์ หรืออยากยิงปืนตัวเดียวได้นกหลายตัวที่พี่น้อง ได้ทั้งบักขาม ได้ทั้งบักกระเฉด ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งมะขามเมา ได้หยังก็เอาพี่น้อง นี่แหละเขาว่าคนรักมาก คนหลายใจเชื่อทำไมนะ ใจมันหลาย วันนั้นว่าสิมาเก็บบักขาม เห็นอะไรก็ซาวเอาหมด เสียใจตัวเองบ่ได้ที่พี่น้องว่าสิมาเก็บบักขามเห็นหยังก็เอาหมดพี่น้องจ้า ว่าระวังเลยเห็นหยังต้นไม้แล้วบ่แล้วแลนบ่ได้คือคนนี่ล่ะเฮาแลนได้ต้นไม้แลนบ่ได้เด้ มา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 เอาทางค่อยนี่มา หลายเมียมาเจ้าเก็บบ่เป็นมันโลนหมดแล้วนี่เต็มมือข่อยแล้วมาเอามันข่อยนะยายมันโลนหมดแล้วนี่เก็บหลายเที่ยแล้วนี่มามามา เอานี่เก็บจังเสียนะมาออกมาพี่ ไม่มาสิสอน เอามาเร็วๆไม่ต้องไปเอาหลายอย่างเลยโอ๊ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยข่อยสิสอนเนี่ยเก็บจังสิเนี่ยเนี่ยลิจังสิลิจังสิ เห็นบ่แม่นจังสิลิเอาจังสิลิไปทางเครื่องมันเนี่ยเนี่ยลิอย่างนี้
คือบ่มี
ไม่บ่มีอย่างใดคนเก็บแล้ว พ่อเราเป็นหา ไปเพิ่งเก็บต่อมันจะไกลอยู่มากลับมาค่อยมาเอามามามากลับมาค่อยมาเอามา มากลับมาค่อยเอาห้วยมันสิหลายมันสินักไปเอาบักขามก่อนมาฉันก็ไม่ยันเพราะแค่ค่อยมีแนวมีงานจะทำมาเก็บบักขามหรือมาเก็บข้าวเม่ามีอะไรเราก็ เก็บกันไป มาได้พี่น้องเก็บน้อยล้นมันดอกพี่น้องถ้าเฮาบ่ขึ้นเขาก็จะบ่ว่าแต่ว่าเฮาจะขึ้นกับเยาของเขามื้อนั้นเขาเขย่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 า มาเด้อพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อบักของอ่อนบักขามอ่อนแม่ยายไปยำกลุ้ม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  กลุ้ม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  กลุ้มกลุ้มกลุ้มยายน้อยน้อยๆมันเจ้านั่งดีๆแล้วเจ้าบ่นั่งเจ้าบ่เห็นเนี่ย เออเจ้านั่งดีๆใส่เป็นจังว่าสีตายยังบ่เห็นอยู่บ่โอ้ย หน่วยป้อมๆก็เอาโลดหน่วยป้อมๆเงียนๆก็เอาโลด นี่แหละเขาว่าเห็ดดอกเดียวเก็บทีละนิดละหน่อย ขนาดมือถือก็ยังจับบ่อยู่พี่น้องจ๋า เห็นทั้งซ้อนทั้งซ่อมแต่ข่อยบ่เอาดอกค่ะข่อยบ่มักซ้อนข่อยมักบักขามค่ะ หนุ่มอุบลมาเก็บบักขามกับสาวอุดร
เข้าอุดรครับอุดรที่เฮา
อันหุ่นสาวโตโต้กับอุดรไม่รับเป็นตาฮักตาฮักแล้วยิ้มอยู่เบิดมือเบิดเว้นนังวะคันข่อยยิ้มได้นั่นก็คือสิงาม บางทีก็ยิ้มบางทีก็บูด เห็นบ่
เห็นหลาย
เห็นบักขามหน่อยคือพ่อตอนเป็นสาวครั้งแรกเลยค่ะ สาวรอบสองมาเก็บบักขาม ขามก็คือพ่อตอนเป็นสาวครั้งแรกเลยค่ะคือพ่อตอนเป็นสาวครั้งแรกเลยค่ะเด้อ โอ้เป็นกลุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้อง มาคือพ่อตอนเป็นสาวครั้งแรกกันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยลมก็แห้งพี่น้องจ้า ลมพัดมา มะขามมันก็ร่วงหล่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บบักขามนำกันเด้อค่ะ บักขามเด้อขามขามขาม โอ้ยจะแม่นหลายจะสิไปเก็บทางใดดอก ลมมันแรงขนาดไหนพี่น้อง ลมแรงขนาดไหนจะเบิ่งรู้นั่นค่ะ ลมมันแรง ขนาดไม่ได้สะบัดผมมันยังสะบัดนั่นนะพี่น้อง มาโตกลับกล้องกลับกล้องพี่น้อง ป๊าดโถ บาดนี่ บาดนี่บ่แม่นบาดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบักขามน้อยคือพ้อตอนเป็นสาวครั้งแรกเด้อค่ะ ตอนเป็นสาวครั้งแรกเด้อค่ะ น้ำยายไหลจ้า น้ำยายไหลจ้า โอ้ย เก็บเอา เก็บเอา บาดว่าของฟรีนี่ก็ฟรีแหละพี่น้อง เขาปลูกเป็นไม้ประดับ แต่เราเอาไปประดับก่อน โอ้ย เป็นพุ่มเป็นพวง คิดถึงตอนเป็นเด็กสาวรุ่นใหม่ คิดถึงตอนเป็นสาวส่ำน้อยเด้อค่ะ อ๋อ ข้อยว่ามันคนไปเก็บบักขาม มันไปเก็บบักกัน ผู้จัดการป้อมนะ เห็นเหล็กดีกว่า เห็นเหล็กดีกว่ามะขาม แต่ค่อยเห็นมะขามดีกว่าเหล็ก จัดการไปจ้า อยู่มาฉันก็หวั่นไม่หวั่นไหว พอฉันไปมันมีแนวใด พุ้นน่ะ ยามมาแล้วยาย ตำรวจมาแล้ว พุ้นน่ะ ตำรวจมาข้างหลังพุ้นน่ะ ขี่รถแมบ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 มาพุ้นน่ะ บอกจะมาจับเก็บซอยเด้อ คิดฮอดสาวเป็นซอนเป็นสาวครั้งแรกเด้อค่ะ คิดถึงตอนข้อยเป็นสาวครั้งแรก ตำใส่บักอีปูน้อย <laughs> แต่งเพลงเอา <laughs> จะดังไม่ดังก็ช่างมัน เดี๋ยวคาดเอาที่พี่น้อง มันหลายแล้วก็คาดเอาที่พี่น้อง เออ ย่ามมากข่อยก็บ่ได้ย้านนี่สิบอกย่ามเก็บซอยอยู่นี่มันหลายหลายพี่น้องจ้า เป็นยาระบายอ่อนๆ เอาแห้งบ่แห้งก็เบิ่งนู่นนี่ ผมน้อยผมสั้นก็ขนาด ลมมาเป็นระยะระยะ ถึงผู้ใดเก็บฟังขันเจ้าเขาบ่เก็บแล้วที่หันน่ะ เขาเก็บแล้ว